สวัสดีครับ ผมโมดแกสซี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมิสเตอร์บาลอนครับ ในซอยลาดพร้าว 81 วันนี้ เราได้นัด คุณเปิ้ล ซึ่งเป็น user ที่ใช้งานรถ Lambretta X 300 มาเปลี่ยนโช้คหน้าหลังของแกสซี่นะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบดูประสิทธิภาพและสมรรถภาพของ โช้คแต่งแกสซี่ ว่าแตกต่างจากของเดิมยังไงบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวเราจะให้พี่เปิ้ลลองขี่ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันครับ ว่าดีหรือแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างครับ อ้าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปิ้ลนะครับ
ครับผม
รบกวนให้พี่เปิ้ลแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเปิ้ลนะฮะในเพจก็สายลมสายใย เน้นเรื่องขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย เน้นทดลองเองขี่เองอะไรเองทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
แล้วปกติพี่เปิ้ลขี่รถบ่อยไหมใช้งานรถมอไซค์X 300เป็นชีวิตในชีวิตประจำวันไหมครับ
ทุกวันครับทุกวันแล้วก็ได้ลองขี่เลยแล้วทดสอบเอง test เองทุกอย่างอันไหนที่มัน ไม่ชัวร์ผมจะเอาให้ชัวร์เลยเอาดีๆเอาง่าย
อื ม แล้วตอนที่พี่ ซื้อมาใหม่ๆโช้คเดิมอะครับขี่แล้วมาให้อารมณ์ยังไงบ้าง
ๆครับ อ๋ออันเดิมคือโช้คเดิมๆมาคือข้างหน้ามันจะยวบ เยอะมากคือการขับขี่แล้วมันกระแทกจนให้เราคนขับขี่ไม่
ครับ เหมือนมันแข็งไปใช่ไหมฮะ
ใช่มันอ่อนมากอ่อนจนมันคือความมั่นใจจะหายไป
ครับ
เราแวง
อ๋อ
ไประแวงถึงยางมั่งถึงอะไรมั่งจริงมันเป็นเพ่อโช้ค
ครับ
มันอ่อนมากเราต้องไปปรับผมก็ลองไป test ดูเองเลยขี่ไกลๆดูแล้วเราลองมาใส่แท็กซี่ชุดนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะพอใส่ปุ๊บ
ครับ
ก็ลอง test ดูสปริงขึ้นมาเดิมแล้วก็การขับขี่ถามว่ามันหนืดไหมหนืด นุ่มกว่าเดิมเยอะดีกว่าของเก่าเยอะ
อ๋อขับขี่ดีมั่นใจ
มั่นใจเยอะแล้วก็
ครับ
ยิ่งโช้คหลังนะ
ครับ
จบเลยโช้คหลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยจบ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องคนทรงคนซ้อนเนี่ยนะสบายไม่มี
ครับอ๋อรับได้
รับได้หมดแล้วข้างหน้าเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงคือใหม่ๆมันอยากแข็งไปนิดเราค่อยๆนวด
อ๋อครับ
นวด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 ไปเรื่อยๆแล้วมัน auto เอง
ครับ
แต่ว่าแท็กซี่ชุดนี้มันดีอย่างหนึ่งมีการปรับ
ครับมันปรับได้
preload ได้ด้วย
ครับผม
แล้วสปริงแล้วก็ rebound ได้ด้วย
ปรับใช่ครับครับผม
มันคนเราใช้งานมันจะต่างกันถูกไหมฮะ
ครับ
บางคนชอบแข็งชอบอ่อนก็ เอาเราละปรับเองเลย
ครับ ครับผม
ผมว่าโอเคนะครับผมเพราะผมไม่เคยถอดเลย
ครับ
ถ้าอันไหนที่ผมถอดคือว่าไม่โอเค
อ่าราคา
ราคามันดูแปลกๆนะฮะเพราะว่าที่อื่นราคาเขาแรงที่นี่ถูกนะ
อ๋อเราทำราคาให้ user
คนไทยใช่ไหม
ใช่ครับจับต้องได้
ให้คนไทยจับต้องได้เด็กวัยรุ่นได้อย่างเนี้ยช่วงหน้าเนี่ยราคา
ครับ
4,500
ครับ
ปรับได้ทั้งรีวาวทั้งโช้คหลังยิ่งหลังมันแก๊สด้วย
ใช่ครับ ครับ 5,500 ใช่ครับ
5,500 เนี่ยราคาเนี้ย โอ้โหยี่ห้อบางยี่ห้อเราไม่พูดถึงนะ
ครับ
ต่างกันเยอะแต่คุณภาพสู้ทางตัวนี้ไม่ได้
ใช่มีรับประกันด้วยครับ
ใช่
ชุดนี้มีรับประกัน6เดือน
แล้วปัญหาคือว่าปัญหาที่ผมที่กล้าพูดคือว่าคือผมลองเองขี่เอง
ครับ
ไม่ใช่ขี่แถวนี้ผมไปบางแสน
อ๋อครับ
ขี่ไป นครนายกขี่ไปนครปฐม
อ๋อใช้ X 300เนี่ยครับ
ตัวนี้เลยลองเองเลยคือผมไม่ชอบแบบ
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าหลังจากที่
ใส่โช้คแล้ว
ใส่โช้คแกสซี่แล้วครับ
ใช่เอาโช้คไปลองเองเลย
ครับ
ลองเองคือเรามั่นใจเองเลยไงเพราะว่ามันจะอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่บางขี่แป๊บๆเราขี่ไปทุกเกือบจังหวัด
ครับ
เนี่ยพรุ่งนี้ว่างๆผมก็จะไปเพชรบุรี
อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ไปแก่งกระจานไปลองดู
โอ้แจ๋วเลยครับแล้วพี่เปิ้ลมีอะไรแนะนำเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจ เลือกซื้อไหมครับว่า จะต้องใช้โช้คของอะไรเลือกตรงไหนเป็นหลักหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อการเลือกโช้คเนี่ยจริงแล้วมันอยู่ที่ คนที่ชอบนะฮะแต่ผมเนี่ยที่ชอบตัว
ครับ
GAZI เพราะหนึ่ง สามารถปรับได้หนึ่งสองคือการใช้งานโอเค
ครับ ครับ
สามนี่คือราคาคนไทยเลยท
คีรับ
่จับต้องได้
อ๋อ
แล้วก็มันใช้งานได้จริง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเอามาแล้วตัว20,000 30,000แล้วใช้งานแบบนี้ไม่กล้าพูดแต่นี้ใช้งานได้จริง แต่ที่สำคัญที่ผมชอบมาคือการ บริการ
ครับ
คือสามารถมีปัญหาขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาแล้ว
เรามีโรงงานเรามีบริษัทไว้คอย support
เรา ใช่ไปโรงงานปุ๊บอย่างช้าสุดก็คือนั่งรอแค่นี้เองไปกลับเลยไม่ต้องมารอ4 วัน5
ใช่ครับ ครับ
วันแบบ
แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาก็ส่งมาเต็มที่อยู่ก็ประมาณ
อย่างอื่น
2-4 วัน
นั่นนะใช่ที่สิ่งที่ผมชอบนะคือการ
ครับ ใช่ครับ
service การดูแล
ครับผม
เพราะทุกยี่ห้อมันปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดไม่รู้อันไหนแต่นี่การดูแลเขาโอเค
ครับ ครับผม
ผ่านนะคนนี้
ได้ครับก็ทั้งนั้นวันนี้เนี่ยเรารบกวน
ครับ
พี่เปิ้ลเท่านี้ก่อน
ได้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูไปแก่งกระจาน
ครับ ก็ติดตาม การขับขี่ของพี่เปิ้ลได้ใน
ในเพจ
เฟ
เฟซ
ซบุ๊กของพี่เปิ้ลนะครับชื่อ
สายลมสายใยฮะ
สายลมสายใยนะครับครับผม
ขี่เองลองเองครับ
ใช่ครับขี่เองใช้เองลองเอง
ครับแท็กซี่
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ